เผาถ่านเนี่ยฮะอ๋อตรงเบื้องควันของมันครับควันจะมีสามระยะขาวฟ้าใส คันขาวนี่คือการจุดครั้งแรก คันฟ้าเนี่ยคือการติด ฮะคันใสนี่คือ ไหม้หมดแล้วเอาไม้เล็กมาก่อนครับให้เอาส่วนที่ปลายส่วนเล็กลงข้างล่างอย่างนี้ เรียงให้ชิด
โทรศัพท์ก็ไปลง
ตัวนี้เขาเรียกอันนี้ไม้ยังนี่ครับ
ไอ้จิ๊กครับ
ยังขันไปเผาถ่านปั๊บ ถ่านมันสิแตกเลยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเฮ็ดใส่เวลาหุงเขายังเขาบ่ปิดฝาสีดำเมื่อเค้กกับเขายังฮะ เพราะฉะนั้นไม้พวกนี้ต้องเผาให้เป็นไม้สดประมาณเจ็ดร้อยบาท อ้าวถามลูก
ระยะเวลาระหว่างเผาในถังนี้กับ
ตัวนี้จะเร็วกว่า คือการเผาถ่านต้องสังเกตควันก็เอาคือเอาไอ้ของไอ้ โบราณโบราณชาวบ้านมาก่อนก็คือการสังเกตควัน
สังเกตยังไงอะคะถึงจะรู้ว่าเวลาที่มันเป็นถ่านแล้ว
ควันมันจะออกมาข้างบนเนี่ยฮะเดี๋ยวลูกควันจะมีสามระยะนะ ควันมันคือควันขาวฟ้าใส ไอ้แก้วน้ำพวกอะไรแก้วพลาสติกพวกอะไรมาลองก็ได้ฮะพวกจานกระเบื้องเก่าๆมาลอง
ไล่ขาแมงไม้แมลงได้บัดนี้
ครับ
ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง
เก่าๆมา
ไล่ขาแมงไม้แมลงได้บัดนี้
ครับครับ
ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง
อันนี้ไม่ได้หรอกไม้ ไม้สดก็ร้อยกิโลขึ้นแล้วครับถ้าเป็นไม้หมากไม้อะไรก็จะอยู่แปดสิบสี่กิโลแปดสิบห้ากิโล อายุการใช้งานของถังนานไหมคือเราจะถ้าเผาทุกวันเนี่ยไม่เกินสามเดือนเรามีการทดสอบมีการเทสดูก็ประมาณถังนี้อายุการใช้งานเนี่ย เราจะนับเป็นจำนวนครั้งก็คือแปดสิบถึงร้อยครั้งเผา แต่สมมติเราเผาสมมติเผาอาทิตย์นี้เออมีถ่านใช้แล้วอาทิตย์หน้าไม่เผาอาทิตย์ต่อไปคือเดือนหนึ่งเผาสองครั้งหนึ่งแต่จะจะบำรุงรักษาเก็บรักษาไว้ได้ไงก็คือสีที่บ้านเรามีเราก็มาทา
อ๋อสีเคลือบป้องกันสนิม
ครับพอร้อนมันถูกเย็นมันจะเกิดสนิมแล้วจะผุ นะได้เร็ว สองชั่วโมงสิบชั่วโมงฮะเขาต้องไล่ก็เริ่มต้นเลยถ้าหาโมงครึ่งกันหกโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงครึ่ง
เป็นแผ่นฟ้ากว้ ง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า
เอาดินเหนียว ดินเหนียวคือไอ้ดินนี่ก็ได้ผสมน้ำหน่อยนึง
บางคน ว่าสติไม่ค่อยดี
เอามาอุดเขาเพื่อเขาจะปิดนี่ รูนี่ต้องปิดก่อนปิดในเมื่อ
บางคน
ตรงนี้มันแห้งป้องนี้มันแห้งหมายถึงว่ามีไอ้น้ำ
ว่าฉันเป็นเช่น นี้
จนคนมันใสนะครับ
เพราะ ผิดหวัง
คนมันใสต้องปิด
บางสิ่งที่ตั้งใจ
พอปิดแล้วก็ ไฟนั้นยังกอไปเรื่อยๆอยู่จนว่าพวกนี้น่ะ
ฉันไม่เคยคิดอื่นใด
ว่ามีไอ้น้ำ นี่แหละ แล้วก็ไล่ปิด
ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า
ทีละปองทีละปองปิดพร้อมกันเนื่องจากว่าไม้น้อยไม้แง่มัน พอหลังจากปิดเสร็จแล้วก็
เราพบกันใต้ดวงตะวัน
จึงค่อยไปปิดข้างหน้าปองพวกนี้ก็ปิดไม่ยากครับใส่กระป๋องพวกนี้ก็ได้ปิดปิด
รอน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา
ลงกดลงเป็นนั่นนะครับเพราะ
เราพบกันแล้วพากันก้าวไป
น้ำสิเป็นซีนอย่างดีเลย
ไปเก็บไม้
อ๋อ
อากาศทางในข้างนอกเขาไว้เลย
เก็บฟืนมาต้มกา
อืม
น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน